สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดยอดนิยมนะครับ ของวัดช้างให้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็น ยอดนิยมนะครับ ก็เป็นรูปหล่อรุ่นทูลเกล้านะครับวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2530นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้ได้มาใหม่นะครับ นี่ได้มาใหม่ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับวิสันพลาสติก กล่องรุ่นนี้เขาจะเป็นมุมเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมๆข้างเนี่ยเขาจะเป็นแบบคมๆแบบนี้นะครับ จะไม่มนนะครับเหมือนรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพหรือว่าพระรุ่นอื่นๆนะครับ กรอบนี้เหลืองเชียนะครับกล่อง ฟึบนะครับ พระปี30นี้เป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะครับรุ่นทูลเกล้า หลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้านะครับพิธีปลุกเสกวัดช้างให้นะครับ22สิงหาคมพ.ศ. 2530นะครับ พระรุ่นทูลเกล้านี้นะครับจัดสร้างนะครับโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับ อดีตประธานศาลฎีกาเก่านะครับผม เป็นนะครับผู้สร้างนะครับแล้วก็มวลสารเก่านะครับที่ว่าพระเตารีด05บัวรอบ08นะครับ นำมาหลอมรวมนะครับแล้วก็มีอุดผงว่านเก่านะครับปี2497ไว้ด้านในด้วยนะครับ ก็เป็นมวลสารเก่าของท่านที่ท่านเก็บไว้นะครับ ท่านสวัสดิ์โชติพานิชเนี่ยนะครับ สร้างพระหลายรุ่นนะครับ ให้กับวัดช้างให้นะครับ อย่างเบตงปี05นะครับท่านก็เป็นคนสร้าง เบตง2ปี37ท่านก็เป็นคนสร้างนะครับรุ่นทุน9ปี30ท่านก็เป็นคนสร้างนะครับบูรณะเจดีย์ปี33ท่านก็เป็นคนสร้างนะครับ พระที่ท่านสร้างนะครับ จะนะครับนิยมทั้งนั้นเลยนะครับผม เพราะว่าด้วยมวลสารดี พิธีดีนะครับแล้วก็จำนวนการสร้าง ที่ชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ มีกล่องเดิมพร้อมเลยนะครับ รูปหล่อทูลเกล้าพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะนะครับแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ จะสร้างนะครับจำนวนทั้งหมดนะครับผม 2,530 องค์นะครับ เท่าจำนวนปีพ.ศ.แต่จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับ คือเนื้อนวะอุดนวะ ที่ปิดนวะอย่างนี้นะครับเนื้อนวะปิดนวะ แล้วก็เนื้อนวะปิดตรงนี้เป็นทองนะครับผมซึ่งเนื้อนวะปิดนวะนะครับแบบนี้เนี่ยจะสร้าง 2,500 องค์นะครับผม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งสร้าง30องค์แจกกรรมการนะครับเป็นนวะอุดตรงนี้ด้วยทองคำ ด้านในนี้บรรจุผงว่านเก่าปี 2497 ไว้ด้านในนะครับ ชัวร์ๆนะครับผม พระรุ่นทูลเกล้าปี 30 นะครับจัดสร้างขึ้นนะครับในวาระนะครับ วโรกาสนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พระชนมายุครบ5รอบนะครับผม ก็คือ60พรรษานะครับในปีพ.ศ. 2530 นะครับผม ก็เป็นพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ พระเนี่ยหล่อนะครับ ทำพิธีเททองหล่อที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ หล่อนะครับ สูตรพระ นะครับสาย กรุงเทพนะครับ เรียกว่าเป็นนวะเต็มสูตรนะครับผม หล่อเนี่ยเป็นนวะเต็มสูตรนะครับ จะแก่เงินแก่ทองคำมากนะครับ เนื้อเนี่ยคล้ายๆกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ วัดบวรเนี่ยเนื้อหาเขาก็เข้มข้น ไม่แพ้วัดสุทัศน์นะครับ ก็จะหล่อแบบเขาเรียกว่านวะเต็มสูตรนั่นเองนะครับผม แล้วสังเกตที่ฐานบัวของรุ่นนี้นะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับกิ่งปาวเรศรุ่น2นะครับปี 30 ที่ออกวัดบวรนะครับ นี่นะครับ ฐานบัวแบบเดียวกันเลยนะครับผม คล้ายคลึงมากนะครับ จี๊ดจ๊าดนะครับอีกหนึ่งองค์เลยองค์นี้จมูกสวยนะครับเม็ดตาติดนะครับ แล้วผิวเนี่ยกระแสนาคเขาก็วุบวับใช้ได้นะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับผมยัง เมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเรียกได้ว่าใฝ่ฝันเลยนะครับผมมีตังเนี่ยผมจะต้องเอาให้ได้นะครับ แล้วก็นี่เป็นองค์นะครับ ที่ว่าผมได้มาเนี่ยนานมากแล้วนะครับแล้วผมก็ไปเลี่ยมทองของผมเก็บไว้นะครับ เลี่ยมแบบหนาบึกๆเลยนะครับ พระรุ่นนี้เป็นพระที่น่าใช้จริงนะครับ ทำพิธีเททองหล่อ นะครับที่วัดบวรนะครับ สุดยอดนะครับพิธีใหญ่นะครับพระสมเด็จ มาแบบเป็นประธานในพิธีนะครับพิธีเททองหล่อนะครับ แล้วก็วาระที่2นะครับรอบแรกนะครับพิธีเททองนะครับรอบ2นะครับพิธี นะครับอุดผงนะครับผมผงว่านเก่าปีพ.ศ. 2497นะครับที่ในนี้นะครับ เมื่อหล่อเสร็จแล้วก็เจาะนะครับแล้วก็อุดผงว่านเก่าปี97เนี่ยทำพิธีแล้วก็ใส่ผงนะครับโดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับอันนี้หลักฐานการสร้างชัดเจนนะครับ อุดผงโดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอ ต่อมานะครับในวาระที่3มาปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์แดนใต้เนี่ย ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างนะครับพระรุ่นนี้จึงถือว่าเป็นนะครับสุดยอดพระ ทั้งมวลสารทั้งพิธี นะครับเททองอุดผงแล้วก็ปลุกเสกวัดช้างให้นะครับ เรียกได้ว่าสุดๆนะครับสุดๆนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่าจะมีการต่อโค้ดร9.5 นะครับร9.5 นี้นะครับจะมีนัยยะสำคัญนะครับว่านะครับร9ก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะครับ5ก็คือ5รอบ ก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระชนมายุครบ5รอบก็คือ60พรรษา ในปีพ.ศ. 2530 นั่นเองนะครับผม มีกล่องเดิมด้วยนะครับ เทียบขนาดกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ นี่นะครับ พระเนี่ยขนาดกำลังแฝงเลยนะครับ แต่เลี่ยมแล้วผมบอกเลยหล่อมากนะครับถ้าเอาไปเลี่ยมเนี่ย รอยองค์แบบจับๆนะครับ จี๊ดจี๊ดนะครับ ท่านสวัสดิ์โชติพานิชเนี่ยท่านสร้างพระเนี่ยไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ พระเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ส่องมาแล้วเนื้อต้องได้แบบนี้นะครับ มีกระแสนาคนะครับ เข้มข้น หัวนมติดเลยนะครับหล่อชัดมากนี่กระแสนาค กระแสนาคนะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับ หล่อชัดเล็บนิ้วเท้าติดเลยนะครับ มาดูความคม เล็บมือนิ้วโป้งนี่ก็ติดนะครับหล่อได้คมจริง กระแสนาคแดง ในบางตำราเนี่ยเขาลงไว้นะครับว่าเนื้อขันลงหินนะครับ แต่จริงๆแล้วคำว่าขันลงหินมันก็คือคำศัพท์โบราณนั่นเองนะครับก็คือเนื้อนวะนั่นแหละนะครับ สมัยปัจจุบันนี้เขาเรียกว่านวะนะครับ สีแดงแป๊ดเลยนะครับนี่ บัวเต็มๆ ผิวพระจะแบบนี้นะครับเป็นคลื่นๆหน่อยๆ องค์นี้จมูกโด่งดีนะครับ เม็ดตาติดชัดแจ๋วเลยนะครับพระหล่อได้ คมมากเม็ดตาติดชัดเลยสู้ตามาก จมูกสวยนะครับองค์นี้ ในหลายๆองค์เนี่ยหูจะหล่อไม่เต็มนะครับ อันนี้นี่ ครับเรา คัดเช่ามานะครับ แล้วเพื่อนๆพี่จะเห็นนะครับเนี่ยรอยประกบพิมพ์ พระเป็นพิมพ์ประกบนะครับจะต้องมีรอยประกบพิมพ์ ส่องแล้วแบบสุดนะครับ ผิวแดง บนทองทองนะครับ มีเสน่ห์มากๆนะครับนี่น้ำทองตรงนี้สุดยอด คมปิด ดูใบหูฝั่งนี้กันต่อ จึ๊ดนะครับใบหูเต็ม คอ หัวนมหล่อติดเลยนะครับแขน ผิวน้ำทองตรงนี้ดีมากนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยด้านหลัง ส่องแล้วแบบจี๊ด เนื้อเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆจะดูแล้วแบบเอ๊ะทำไมเนื้อมันมันนะครับเพราะว่าแบบมวลพระเขาแน่นนะครับ มวลพระเขาแน่นเนี่ยนะครับ เขาก็จะแบบ แก่เงินแก่ทองคำนะครับ สังคติ เต็มๆนะครับ ประคต พระเนี่ยนะครับ ไปดูได้นะครับในหลายๆองค์เนี่ยจะหล่อแถวนี้ไม่ติดนะครับ รุ่นทูลเกล้านะครับหลายหลายๆองค์นะครับมันจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับองค์นี้ถือว่าชัดมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะก่อนๆหน่อยๆนะครับ เป็นพระหล่อเป็นเรื่องปกตินะครับแต่องค์นี้นี่โคตรชัดเลยนะครับ มีผงว่าน97บรรจุอยู่ด้านใน ต่อโค้ดรอ 9.5 ล่าสุดผมก็ส่งเตารีดนะครับรุ่นทูล9ปี30ที่ว่า สร้าง99องค์นะครับไปประกวดติดที่1มาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาลงอีกรอบนึง ให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมนะครับนี่อุดผงว่านเก่าปี97ไว้ด้านใน ต่อโค้ดรอ 9.5 นะครับ พระที่ทั้งมวลสารดีและพิธีดีนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยเรียกได้ว่า สดใสแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นยอดนิยมแล้วนะครับนานแล้วด้วยนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแล้วก็ใฝ่ฝันเลยนะครับถ้าคนแบบ เล่นพระแบบอายุประมาณผมเนี่ยนะครับเล่นอย่างพระแบบไม่ใช่เล่นเฉพาะ05 08อย่างเดียวนะครับอะไรอย่างเงี้ย เตารีด05เบตง05โบรอบ08เท่านั้นอะไรเงี้ยถ้าคนแบบรุ่นๆผมเนี่ยนะครับจะถูกใจนะครับกับพระรุ่นนี้แต่ว่ารุ่นเก่าๆรุ่นเดอะๆเนี่ยครับก็เช่าผมไปหลายคนนะครับสำหรับรุ่นทูล9 30เบตง37นะครับ เพราะว่าพระเนื้อหาดีนะครับแล้วก็พิธีใหญ่ แล้วก็อนาคตดีนะครับเป็นพระที่เก็บได้นะครับ สำหรับรุ่นทูล9นะครับปี30ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับ 38,500 บาทนะครับผมสนใจโทรนะครับ0988นะครับผม541366เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ